ส่งแขกผมไปซอย
คิดอยากได้ GX อีกอยู่เสีย
โอ้โห
<laughs> งานหลายๆก่อน เบิ่งดินเพิ่นครับ หินครับ ลูกลังมางามเหมือนงามแน่เลย งามคักงามแน่ เบิ่งแน่ รวยสวยอยู่พี่น้อง ไม่ต้องวางคูใหญ่คูสูงหรอกท่านเอาแค่นี้แหละ อย่าขุดออกไปกว้างหลายมันจินั่น ขุดแคบๆไปคือขุดคลองไปก่อน ฟังนี่ ฟังคุณคอยเดมาใส่จวงเลย เจ้าของเน้นให้ดินไปฝั่งโน้นเยอะครับเขาจะปลูกบ้านนะครับ เขาจะทำเป็นที่ปลูกกระต๊อบฝั่งโน้นครับ ฝั่งนี้ไม่ได้เอาดินขึ้นเยอะครับ เอาดินขึ้นพอ คันคูนิดหน่อยครับ นี่ละซ้ำนี่ละรีดเบิร์มไปเลย ขุดซีลงไปยัก พอมันฮอด2.50 เมตรนั่น แล้วก็ยาวไปเลยคือขุดคลอง รีดหลังไปน้ำเนี่ย ไปเลยครับไปเลย
โอ้ยานออกงามลูก ออก
ลูกลังงามคักเนาะ ลูกลังงามคักสนอก
โอ้ยเอาไปขายมัน
ฮะ
เอาไปขายรถละ700
อยู่ไสเขาบ้านใดใกล้ที่สุดครับ แถวนี้บ้านใดใกล้
ห่วยมันโคกสว่างกับใกล้เสาไหนี่ก็ ลักบ่เสาไหเลย
อืม
ตะบุเสาไหแหม
เออ
แต่ว่ากระจักเขาเจียวจังไดทุกอบตเขา
ว่างเดินหน้าไปน้ำเรื่อยเลยพุ่น
สมัยตะกี้ก็หากิน ถ้าสมัยเป็นบ่าวก็ไปอยู่หนองคายไปซับเทียบพระบุญหนองคายสมัยนี้
อืม
ไปขับวันแท็กเตอร์
ครับ
สมัยตะกี้บ่ทางบ่หลายเนาะหาเบิก ทางสมัยตะกี้นะเขาเจ้า
อย่ามันเกินไปทางเพิ่นหลายเด้อท่านเด้อ
อยากกัน คือบ่ติดปีก
อ๋อไอ งานหลวงพวกผมยังค่อยติดครับ
บ่
ครับนี่ถอดออกเลยนี่
ติดปีกมันจะง่ายนะ
ผมถอดออกมาเลย
ก็ลบไปเลย กล้วยมาใส่เนาะ กล้วยมาใส่กัน
นี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะคันคู่มันต้องเอาใหญ่ดอก
ขาย
กวดหลังไปรีดเลย รีดเบิ่มเลย เอานั่นมาวัดดูคอน เนี่ยมาวัดดูความลึก
จะรับเม็ดจะรับเม็ด
เออซ้ำนี่ละ ทางนี้เอาซ้ำนี่ละ มึงว่างเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงไปเรื่อยเพราะว่าทางคุณ มันค่อยเลี่ยงเดินหน้าไปเลย ตีโค้งมาปุ๊บให้ได้ดินกองมาทางพี่หลายๆย่ามเกี่ยวกับขึ้นมาดินฟาดมาทางพี่เลย ดำเนินการไปเรื่อยๆครับ งานขุดของเรา สารวัตรจัดให้ครับ กลับมาชม กลับมาดูครับ งานขุด ไม่เสร็จครับวันนี้ไม่เสร็จ ค่ำแล้วครับ ตรงความวัตถุประสงค์ของลูกค้าครับ อยากจะได้ดินมา เอาไว้ปลูกเถียงนาตรงนี้ครับ หรือว่ากระต๊อบครับผมกระต๊อบ นี่ครับ ฐานอย่างนี้ พรุ่งนี้ซ้ำต่อครับ ดินเหนียวครับ ลูกแค่นี้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ขุด4 ชั่วโมงคือกันนี่พี่น้องซ้ำนี้ก็ได้ ลูกละ4 ชั่วโมงครับ ก็วันหนึ่งก็สามารถทำได้2บ่อนะครับแต่ว่า ต้องลงงานเช้าหน่อยแล้วก็ มันต้อง อยู่ใกล้กันหน่อยครับ มันจะเสียเวลากับการย้ายรถนะครับ เข้าหน้างาน วันนี้ก็เลยได้ไม่ถึง2บ่อครับ ได้บ่อครึ่ง ไม่ได้ใส่ ปีกข้างครับ ก็เลยอุ้มดินได้ไม่เยอะ ถ้าใส่ปีกข้างก็จะอุ้มได้เยอะมากกว่านี้ครับ บอกให้สารวัตรใช้เบอร์9ครับ ใช้เบอร์9จะพอดี พูดถึงเรื่องพอดีก็เบอร์10ครับพอดีทำงานพอดี แต่ว่าเบอร์10มัน รู้สึกว่ามันจะกินเปลืองไปหน่อยครับ <laughs> ถ้าเบอร์9นี่จะประหยัดมากเลยครับประหยัดมากเลย ถ้าเบอร์9ตลอดนี่200 ลิตรจะได้เกือบ2 วันครับเกือบ2 วันเต็มเลย เรื่องงานขุดสระงาน ขุดสระนี่สารวัตรนี่ก็ถือว่าอ่านงานเป็นแล้วครับ พอได้แล้วครับ แต่จะมีปัญหาอยู่กับเรื่องการทำงานที่เป็น งาน รื้อครับผมงานรื้อ ที่มันต้องใช้แบบ งานรื้อป่า หรือกอไผ่ งานที่มันต้องใช้สมองในการควบคุมงานเยอะๆครับผม หมายถึงอย่างไง หมายถึงวิธีครับหมายถึงวิธีการทำงานที่จะทำให้ ประหยัด เวลาครับผมประหยัดเวลาในการทำงานครับ สารวัตรยังอ่านเกมไม่ขาดครับในการทำงานครับ แต่ว่าเลี้ยงขุดสาแบบนี้นี่ครับมาเลยครับได้แล้วครับเป็นแล้ว ใช้ได้แล้วครับ ฝีมือก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับ ขอบสระมุมสระก็โอเคขึ้นครับผม ก็ตรงขึ้นดีขึ้นครับ เจ้าของบอก พอใจมากเลยครับ ไม่ว่าขุดบ่อไหนครับถ้ามีคนเดินมาดู ถ้ามีคนเดินมาดูครับ เขาก็บอกว่าได้ใหญ่ครับผมได้ใหญ่มากนะครับ4 ชั่วโมงนี่ถือว่าได้สระลูกใหญ่มากนะครับ นี่เราทำ4 ชั่วโมงนะครับลูกละ4 ชั่วโมง ทีนี้2 ชั่วโมงแล้วครับเนี่ย ลูกนี้ครับ เหลือจากตรงนั้นไปตรงนั้นนะครับ2 ชั่วโมงต้องเสร็จครับ งบประมาณ 10,000 บาทครับ ทำงาน แถวนี้ก็คือ ดีมากนะครับตรงที่ ไม่มีการ เซ็นครับผมเรื่องเงินเนี่ย ทำเสร็จบ่อไหนก็จ่ายบ่อนั้นเลยครับ ลูกค้าน่ารักมากเลยครับทางนี้เนี่ย เป็นย้อนโชคชะตาหรือฟ้าลิขิตจังได๋บุนี่น้องพี่น้อง ทั้งที่ผมไม่มีคนรู้จักทางนี้เลยนะครับผมไม่รู้จักใครเลย ไม่รู้จักใครไม่รู้จัก เพื่อนฝูงไม่มีอะไรเลยนะครับมาทำงาน เสียไพศาลครับเป็นคนพามาดูงานป่าที่เรารื้อไปนะครับ ที่เราขาดทุนนั่นแหละครับผม พามาดูอันนี้ไม่ได้โทษเสียไพศาลนะครับที่เรารื้อป่าขาดทุนนะ ก็คือเราดูแล้วครับเสียไพศาลบอกพามาดูว่าทำได้ไหมถ้าทำได้ก็ทำนะครับเราก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ยังไม่มีงานนะครับช่วงนั้นนะครับผม เราก็ทำไป ทำอยู่15วันครับ15วัน ใช้น้ำมันไป 70,000 กว่าครับ ใช้น้ำมันไป 70,000 กว่าแต่เราได้แค่ อันนี้เงินยังไม่ออกนะครับเงินยังไม่ออกแต่ว่า เราได้แค่ ประมาณหลักแสนครับผม ยังไม่รวมค่าลูกน้องนะครับเนี่ยน้ำมัน 70,000 กว่าพี่น้องว่าขาดทุนบ่ครับขาดทุนครับ รถผมก็ห่างไป2 คันครับรถไถ เพลาหน้าแตกไป2 คันครับ ก็คือขาดทุนครับขาดทุน แล้วก็ได้มารู้จักกับ นายหน้าครับ ซึ่งพ่อของ สมพรเนี่ยครับน้องสมพรเนี่ย แกไปทำงานตัดไม้ที่ป่าที่ผมไป รื้อป่าพอดีครับ ไปรับซื้อไม้ยูคา ก็เลย รู้จักกันครับรู้จักกันก็เลย นาข้างๆนะครับนาข้างๆที่ป่าที่เราทำน่ะเขาอยากจะขุดสระขุดอะไรครับก็ลองไปติดต่อถามดู คนแรกก็ ทำให้ก็ ชอบครับผมชอบ ชอบแล้วก็คนที่สองก็ติดต่อไปนะติดต่อไปเอาไปเอามาเป็นปากต่อปากครับพี่น้อง เป็นงานแบบปากต่อปากนะครับ มันก็เลยชักใยมาเรื่อยครับเรื่อยๆเรื่อยๆมา จนเกือบถึงเดือนแล้วครับนี่ เกือบถึงเดือนแล้วครับงานยังมีเรื่อยๆครับยังมีมาซุมื้อครับทำทุกมื้อ ทำทุกวันครับขุดทุกวันครับขุดไปเรื่อยๆก็มีคนมาสั่งเรื่อยๆ ขุดบ่อนี้ไปก็มีคนมาดู มีคนมาเห็น ก็ติดต่อไปอีกครับ ไปเรื่อยๆครับ เซลลัดก็น่าจะเลิกงานแล้วครับ น่าจะจบไว้ตรงนี้ก่อนครับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมครับผม ฝากติดตามช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวเราด้วยครับผม เป็นกำลังใจ ในงาน ทีมงานเล่ร่อนพเนจร เล่ร่อนพเนจร เจริญทรัพย์สินครับ <laughs> เฮ็ดมาเฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮ็ดมาครับพี่น้อง เหลือจากตรงนี้ไปถึงตรงนั้นครับ ถ้าขยันก็ทำโอก็ทำกลางคืนก็เสร็จแล้วครับเนี่ย ประมาณชั่วโมงกว่าก็เสร็จแล้วครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ